มณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนกำลังได้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ด้วยเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์และอากาศที่เย็นสบาย ปีนี้มีผู้เดินทางผ่านท่าอากาศยานกุ้ยหยางหลงตงเป่าแล้วกว่า สามหมื่นสามพัน คน เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้า เท่า
今年外国人到贵州旅游观光、
ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกุ้ยโจวเปิดเผยว่า
商务活动以及过境中转的需求
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
有明显上升。
จำนวนเที่ยวบินระหว่างประเทศที่ผ่านท่าอากาศยานกุ้ยหยาง
七月一日至今，贵阳口岸出入境航班共计三百六十四架次，
มีทั้งหมดกว่า สามร้อยหกสิบ เที่ยวบิน
同比增长。
เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือหมู่บ้านอูเจียงจ้ายที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์
今年暑期已经接待了近三十个
ผู้จัดการของหมู่บ้านวัฒนธรรมอูเจียงจ้ายกล่าวว่า
国际旅游，同比增长超百分之八。
ฤดูร้อนปีนี้หมู่บ้านอูเจียงจ้ายต้อนรับคณะทัวร์ต่างชาติเกือบสามสิบ
很多外国游客呢都非常青睐吴江寨。
คณะ เพิ่มขึ้นกว่า แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ร่วมกิจกรรมท้องถิ่น และชิม อาหารพื้นเมืองรสเลิศ
War sehr, sehr beeindruckend. Also das habe ich noch nie gesehen.
นักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน บอกว่า
Ich finde auch so diese ganze Umgebung sehr, sehr schön.
มันน่าทึ่ง มากที่นี่สวยงามอาหาร
Ich finde das Essen super gut.
อร่อยและมีหลาย
Es gibt viele Sachen hier, die es in Deutschland so nicht gibt.
สิ่งที่เยอรมันไม่มี แถมอากาศ ก็เย็นสบายทำให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างมาก
Also es ist eigentlich ziemlich cool und man kann sich ziemlich wohlfühlen hier, finde ich.